ผ้าไหมแท้ทอมือ ผ้าสวยๆ นะครับ ดูสิ มีหกตะกอมีครับ ผ้าทอยกดอกก็มี ยกดอกยกเชิง แต่ไม่เกาะเชิง เป็นลายอะไร ดูไว้ก่อน สนใจผืนไหน วงมาวงมาได้เลยครับ ในตู้แสงสะท้อนเยอะ ลองดูซิ ดูกันใกล้ๆ ก็ยังเห็นอยู่เป็นลางๆ นะครับ เป็นผ้าที่เป็นลายมงคลใหญ่ เป็นลายมงคลใหญ่ ข้างบนชัดกว่าครับ ข้างบนชัดกว่า พวกนี้อยู่คู่กับร้านมาตั้งแต่ไหนแต่ไร สำหรับผ้าด้านล่างและตรงกลาง เป็นผ้าย้อมสีธรรมชาติก็มี สามตะกอก็มี หกตะกอก็มี ปนเปกันไป คละเคล้ากันไป ดูสิครับ เผื่อถูกใจอารมณ์ไหน วงมาวงมาได้เลยครับ ส่วนลดมีไหม มีครับ สำหรับการลดเป็นธรรมดาของการซื้อการขาย ดูสิครับ ถูกตาต้องใจไหม สีฉาดๆ ตรงๆ นี่เลยครับ ลายอย่างที่เห็นนะครับ สนใจผืนไหน หรือต้องการผ้าชนิดใดติดต่อลุงชัยได้ครับ ตามช่องทางที่ให้ไว้ในภาพนิ่ง ขอบพระคุณครับ ถูกตาต้องใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ